สวัสดีครับ วันนี้จะมารีวิวเกม Farm City นะครับ คือในช่องผมมันลงเกมเกี่ยวกับพวกเกมผจญภัยเกมต่อสู้เกมรถแข่งก็เยอะนะครับ มาครั้งนี้จะมาทดลองเกี่ยวกับการลงคลิป mod พวกเกมเกี่ยวกับทำฟาร์มบ้าง เปลี่ยนแนวบ้าง อันนี้จะเป็นเกม Farm City นะครับ จะเป็น mod ทองกับเงินไม่จำกัดนะครับผม ตามรูปเลยครับจะเห็นนะครับว่าเงินกับทองในรูปจะไม่จำกัดเลย สามารถสร้างสิ่งต่างๆได้ทุกอย่างครับผม เพราะว่าตอนนี้เงินเราไม่จำกัดแค่ว่าเราจะปลดล็อกตามเวลเฉยๆครับ ถ้าเวลเรายังน้อยมันยังปลดล็อกอะไรได้ไม่เยอะครับเนี่ยก็เล่นไปเรื่อยครับผม เพราะว่าเงินเราไม่จำกัดอยู่แล้วอยู่ตรงนี้ สำหรับคนที่ชอบเกมแนวนี้ก็สามารถดาวน์โหลดได้เลยนะครับผม อันนี้ผมก็เล่นตามบทช่วยสอนของเกมไปก่อนนะครับ เราก็ลากมาได้นะครับ ลากมาได้เลย จะเป็นเกมแนวง่ายๆครับผม เล่นสบายๆ เล่นฆ่าเวลาไปเรื่อยครับ รูปแบบคร่าวๆของเกมนี้ก็จะเป็นประมาณนี้ครับ เหมือนเกมทำฟาร์มทั่วไปครับผม มันจะเป็นเกมแนวฟาร์มบวกกับ การสร้างเมืองไปด้วยครับ ภาพก็สวยงามตามที่เกมแสดงผลเลยนะครับ อันนี้จะเป็นภาษาไทยเราสามารถเปลี่ยนภาษาได้นะครับ แต่ว่าภาษาไทยมันอาจจะแบบ ไม่ค่อยถูกต้องตาม หลัก คำสะกดนะครับ พูดง่ายๆ เนี่ยครับเหมือนแบบนี้ แต่เราก็พอได้เข้าใจก็พอได้เล่นได้ครับผม ฝากกดติดตามกดไลค์ด้วยนะครับผม ลิงก์ดาวน์โหลดจะอยู่ใต้คอมเมนต์เหมือนเดิมครับ สามารถดาวน์โหลดได้เลยครับ ไม่มีโฆษณา กวนใจเวลากดดาวน์โหลดครับผม ขอบคุณมากๆครับ